สวัสดีครับพบกับช่อง AP Hero นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายหาดขนอมนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระเบียงทรายรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ที่พักกันนิดนึงนะครับ รีสอร์ทที่พักก็จะติดกับทะเลชายหาดเลยนะครับตอนนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็ทะเลสวยนะครับ น้ำใส คลื่นเป็นสีขาวเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ คลื่นลมแรงมากนะครับ แล้วก็คือทางรีสอร์ทเขาห้ามเล่นน้ำนะเพราะว่าอันตรายนะครับ น้ำขึ้นจากเมื่อคืนด้วยนะครับ เมื่อคืนน้ำยังไม่เยอะนะครับ ตอนเช้าน้ำขึ้นเยอะเลย และคลื่นลมก็แรงมากๆ ดูโซนฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับมาฝั่งนี้ก็เป็นที่ ทานอาหารนะครับ มื้อเช้านะครับ เดี๋ยวเดินย่อยก่อนนะครับ เมื่อกี้เพิ่งกินอาหารเช้ามา ในส่วนของที่พักก็จะมีอ่าเป็นห้องนะครับ แล้วก็มีบ้านเป็นหลังนะครับ เป็นสไตล์รีสอร์ทบังกะโลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นห้องนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับร่มรื่นสุดๆเลยนะครับ ก็มีซุ้มนะครับ ซุ้มเห็ด นั่งเล่นนั่งกินได้นะครับ สะดวกสบายนะครับที่นี่จอดรถได้สุขสบายเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวกำลังจะ ไปขึ้นยอดเขานะครับ ยอดเขาเนินเทวดานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ